คือเลขตัวนี้ต่องวดเลยครับ ต่องวดคือย่ายเขี้ยวหมากกันนะครับ ย่ายเขี้ยวหมากเขี้ยวหมากมา
95นี่เนาะ
FC ของพ่อจ้อยก็ว่าแต่99กอดนะ พ่อจ้อยว่า8 89 FC ว่า99ครับ นี่แหละมันมาขัดกันตรงนี้แหละ
อืม
ถึงว่าเรียกผู้ถือครับ
มีแต่ตัวงามเลยเลขพ่อจ่อย
เรียกผู้ถือ
ซ้ายวิ่งซ้ายลูดนี่วิ่งตัวไหนเหรอคะพ่อ
วิ่งเก้าครับเก้าตัวเดียวครับ
วิ่งเก้าตัวเดียวโคโล
หมู่ไปใช้หมู่ตาย
ถามมึงดูพ่อแม่นบ่ซั่น
ตายตายหมู่ก็ตายหมู่ตัว
ทั้งข้าง ทั้งข้างถามมึงดูคือซองคักแต่ทั้งข้างนั่นแม่นบ่ว่าซั่น
เออ ซองบ่หนีเลย
เอาออกบ่
จิกเอาดู
เออเอา
ออกลูก
ออกบ่ <laughs> ยังถอยหนี
ออกบ่ ออกบ่นี่
ยังถอยหนี
มีไก่มาเฝ้าพ่อจ่อยนะครับ
มาแต่บอกเลขมาโลดเนาะพ่อเนาะ
อืม
มาซองมึงมายืนฟังกันอยู่นี่
งวดก่อนก็หมาใช่ไหม งวดนี้ไก่
หมานอนน้ำมือได้รอบก่อน
คือพ่อจ้อยนี่เสีย กันคันคนความมานี่พ่อจ้อยเสียรถ
ครับคนขอม คนโบราณบอกพ่อ
คนโบราณ
โอ้
กลุ่มกองต้นโบราณ
ที่แรก
เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยบ่ล่ะพ่อ
บ่ครับบ่เห็นจักเที่ยผู้นี่ผู้เขี้ยวมากกับหัวแต่เห็นงวดมั้งหนึ่งหั่น
อืม
ครับ
แต่กี้ก็มีแต่คนที่นุ่มๆมาสีนุ่มๆก็นุ่งผ้าโจงกระเบนคือกัน
อืม นั้นความฝันพ่อจ่อยนะ
คนโบราณ
ตะกี้เนาะค่ะ
คะ
ผู้หญิงผู้ชายพ่อ
แม่น
ตีช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันนะคะ
อันผู้ที่แรกนั่นไม่ยิ่งครับคนไว้กลางคนบาดนี้งวดที่ออก89วังหนึ่งแม่นผู้เฒ่าครับเขี้ยวมากกินแขวดำครับ
ครับ อืม โอ
อื้ม
คนความคือกันครับ งวดนี้เป็นว่าไส้ครับนอนกล้วยหัวกล้วยหางครับพ่อจ้อย ฟังเบิ่งให้ดีครับ
นี่ล่ะ
นอนกล้วยหัวกล้วยหางครับ กูสิตีนเหยียบหัวมึงดิว่าซั่น
อืม
เหยียบหัวพ่อจ้อยปึ๊บเลยครับ
เหยียบหัวพ่อเลย
เหยียบหัวเลยครับเอาตีนเหยียบหัวเลย
ฝันนี่ค่ะพี่น้อง
ฝันครับ
ฝันอีหลีก็แล่นเนี่ยเนาะพ่อ
แม่นผู้ใดสิอยู่ให้เหยียบไว้
<laughs>
สุดนี้นะมั่นใจแล้วบ่พ่อนี่
มั่นใจพ่อจ้อยมั่นใจครับ
พ่อจ่อยมั่นใจแล้ว
มันดึงไปใช้ผ้าไปใช้ก็บ่ไปโอ้ยงวดนี้ซื้อตั้ง300,000 บาทกูไปกูบ่ไปคือเขาครับ
เอาไปเอาตัวนี้ละมักตัวนี้ว่าติ
เอาทั่วของเจ้าของนี่แหละครับ
พ่อจ่อยชอบแล้วนะคะ
อื ม
เอาตามดวงของเจ้าของ
FC ชอบก็
ครับมาดูตัวเลขเนาะ
คันดวงพ่อจ้อยมีหลายพ่อจ้อยก็สิแบ่งปัน
พิจารณาได้นะคะเป็นแนวทาง
FC ของพ่อจ้อยเบิดทุกคนทั่วประเทศไทยครับ
พ่อจ่อยก็แบ่งปันเนาะบ่แพงบ่หวงแบ่งปัน
บ่แพงบ่หวงแล้วแต่ไผสิร่ำสิรวยครับ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็บ่บอกว่าซื้อเท่านั้นหมื่นซื้อเท่านี้หมื่นเด้อบ่บอกครับ
เดี๋ยวแต่สิซื้อเนาะงบไผงบมัน
แล้วแต่สิซื้องบไผงบมันครับ ก็คือพ่อจ้อยล่ะคือเหลือตนคือวางเงินผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
600 บาทครับ ซื้อซะจัก300คันซื้อหลายซุ่มหนึ่งจงไว้แต่ซื้ออิหยังกินกับหลานครับ พ่อจ้อยเป็นห่วงครับ คันยามนั้นบัดสิตีหลานนี่ครับเลขบ่ถูก
<laughs>
<laughs> ศูนย์หนุดตื้อฟื้อผาดิ นี่ล่ะพ่อจ้อยถึงหาเลขคัดๆมาให้
ครับ
ซื้อตัวมันตัวเก่านี่ล่ะตัวมันเคยออกนี่ล่ะ ตัวมันออกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ฟาดพระหลุด บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นดอก ตัวนี้เขาคือสิบ่อั้นดอกติ
โค้งสุดท้ายแล้วนะพ่อเนาะ
แม่นโค้งสุดท้ายแล้ว
เอา สองงวดล้านสองนะครับ พ่อจ่อย
คือพ่อจ่อยเว้าสู่ฟังโลดครับ คือเฮาเว้านี่คันมันบ่แม่นคือกัน ตั๋วคือกัน เขาเว้า การเว้าความเท็จนี่มันบ่ดีครับ
ครับ
บ่ดีครับ พ่อจ่อยนี่บ่เฮ็ดหยังครับ คุมื้อนี่
เฮ็ดหยังพ่อ
รอถ่าแต่วันที่ 16 กับวันที่ 1 ครับ บอกไว้ก่อนครับ
พ่อว่าจังได๋พ่อ
บอกไว้ก่อน รอสองมื้อเท่านี้ มื้อวันที่ 17 แล้วก็วันที่ 1 ครับ
โอ้ ว่าคือรอเฉพาะวันที่
หวยออกครับ
วันหวยออก
เอาง่ายๆเลยเนาะ
เอาง่ายๆว่า
รอวันหวยออกครับ
คือไม่ต้องทำนาแล้ว
บ่เฮ็ดอิหยังครับ พ่อจ่อยบ่เฮ็ดอิหยัง ซื้อบ่ได้ก็บ่ซื้อ
เออ
ซื้อได้ก็ซื้อ ซื้อบ่ได้ก็บ่ต้องซื้อ เพราะว่าพ่อจ่อยนี่ เป็นคนที่หนักเติบอยู่ครับ เป็นหนักแน่นเติบอยู่ คนเว้าพูดคำไหนคือคำนั้นครับ
ครับผม
ในปีนี้มีคืนเงินพ่อจ่อยเทื่อเดียวครับ
ใครมาคืนครับผม
เจ้ามือครับ เท่านั้นล่ะ มีเทื่อเดียวครับ ต่อไปนี่คือสิบ่คืนอีกหรอกติครับ คืนเท่าใด
พ่อขอแผ่นเล็กหน่อยครับผม
คืนเท่าใดถืกหนัก
นะครับ วันนี้มาใหม่นะครับ 9899 นะครับ
พ่อไก่ตัวนี้มาบอกเลขบ่
สิแม่นตัว แม่นบ่
เฝ้าดีดียาม
มันเฝ้าดีๆ พ่อ มันมาบอกเลขพ่อบ่ ใช่
ไก่กับเก้า หลับตามิงๆ อยู่คนละเก้า
อ๋อ
คือมัน
คือ แม่นบ่ 99 น
นั่
เห็นบ่ ตอบเงางึกเลยว่ะ
ไก่บอกเลขพ่อจ่อย
แม่นอีหลีบ่ 99
น่
ตอบเงางึกเลยเว้ย
พ่อจ่อยพูดกับไก่
โอ้ย อย่าไปทุ่มเด้อ กันถืกก็สิถืกหลายนะ
เดี๋ยว แต่ว่ามันออก 99 กลัวไก่หายไหมพ่อ
ไก่หาย เห็นเจ้ามาไก่
น่า
สิบ่
ถูกบ่
ออกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ 99 นั่น นี่ สิให้เบิ่งอยู่นี่
นี่
นี่ตัวนี้ นี่
ออกบ่นะ
นั่น นี่ตัวนี้ ตัวนี้ออกบ่นี่
เออ คือส่งไก่โอ้
นี่ตัวนี้
ไก่พ่อจ่อยบอกเลขเนาะ
นี่ละเลขมีที่มาก็มีซ้ำนี่ละพ่อจ้อยก็บอกไปคือ99กับ98ครับ
อืมครับ
ฟาดมันโลด มี10 บาทก็ฟาดแม่มัน10 บาทน่ะซ้ำนั่นล่ะ
ครับ ครับ
บ่ต้องไป กระตือรือร้นถึงมากมายก่ายกองครับ
ครับ
แล้วก็คำนึงถึง ไอ้โชคลาภของเจ้าของนำครับ
อืม
บ่แม่นว่าคันผู้ใดก็ซื้อถูกเบิดนี่บ่เฮ็ดอิหยังเลยคน
ค่ะเอาแต่เลขอย่างเดียวแล้วเนาะพ่อ
แม่น แต่ว่าพ่อจ้อยนี่ก็จักสิจังงางมื้อใด <laughs> เดี๋ยวนี้ถืออยู่หัวได้อยู่ครับคันบ่ถือบางสามงวดนี่ก็โอ้ย คือกันนั่นล่ะ
ครับ
มองหาหม่องสิกี้บ่ได้ครับเพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยก็ซื้อหลายเงินหลายครับ
แตกงวดนี้เขาเจ้าสิบ่มาอุ้มไปเสี่ยงซะบ่
จักครับ
99แตกนี่
อืม
<laughs> อุ้มเสี่ยงคักๆเลยไปรีสติพ่อจ่อย
พ่อจ้อยก็ยังเคยว่ามั่นใจ
หาพ่อจ่อยบ่พ้อเด้อ
หา
เล
บัดนี้
บ่พ้อแล้ว
ถ้างวดนี้แตกอีก
ขสิออก99อีหลีก็ว่าบ่ได้
อืมแม่นค่ะ
อืม
แม่น
อิหยังก็เป็นไปได้เบิดเนาะ
นี่ล่ะ เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ ผู้ใดก็ภาวนาว่าอย่าเก้าอย่ามาเด้อว่าซั่น <laughs> ก็บ่มาได้เก้าพ่อจ้อยยืนอยู่แล้วเนาะ
<laughs>
ยืนอยู่กับแปดแล้วนะ
เกาะกันล้อมอ้อมอยู่
ก็ก่อกันทาเลขตัวเดียว
อืม
บัดนี้นั่นได้ค่อยว่าเก้ามาอีกเอ้า มันสิบ่คืองวด00บ่ซั่นหรอก พ่อจ้อยก็ว่าอยู่ดิหาลางเที่ยมันบ่มาหาลางเที่ยมันก็สิมาหาลางเที่ยมันก็เป็นไปตามคาดหมายของเฮาครับ หาลางเที่ยมันก็เอาบ่ได้หยังใจหรอกครับ
อืม
แต่ลิ้นอยู่ในปากเฮายังขบได้ครับ นี่ล่ะพ่อจ้อยถึงว่า คือการซื้อเลขนี่ก็คืออยู่ในความพิจารณาของเจ้าของครับ ความพิจารณาของเจ้าของ ก็คือ พ่อจ้อยก็
อันแผ่นน้อยนี่คือเลขลับเป็นบ่พ่อ
แม่นครับ แผ่นน้อยๆนี่ก็คือเลขลับ ตัว66นี่พ่อจ้อยก็คือเป็น
จับขึ้นเลยพ่อจับแผ่นน้อยขึ้นจักแค่นะ
ตัว66นี่เป็นพ่อจ้อยนี่เป็นออกไอเดียของพ่อจ้อยเองครับ
โอ้
อืม
แต่ว่าสองตัววงเทิงๆนั่นครับเป็นเลขลับครับ
คือมัก
อืม99กับ98เป็นเลขลับ
แม่นครับ
66นี่กลับหัวมาจาก99ใช่ไหมพ่อ
แม่นพ่อจ้อยยันมันหักหลังพ่อจ้อยครับ
พ่อจ่อยก็ได้กลับเองไว้ก่อน
อืมครับ
แม่นครับ
พ่อจ่อยกลับหัวให้เลย กันไว้นะพ่อเนาะ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่คือ ย่านมันเป็นไปทั่วพิธี
อืม
คิดบ่เห็นครับ
มันสิเตะดากอีกเนาะ
อืมครับ
คันเลขออก98เอกนี่ พ่อจ้อยนี่ จักสิวางใดครับ
โอ้ยบ่มีถีบอยู่หรอพ่อเอ้ย แต่ออก98นี่เนาะ
แม่นครับ เก้าตัวเดียวเป็นเหตุครับ
อืมครับ
เก้าตัวเดียวเป็นเหตุ
เกาะเน้นแม่นบ่งวดนี้เก้ามาแรงแม่นบ่
แม่นครับ พ่อจ้อยยังยืนยันนั่นยันเลขสองคู่นี่บ่คู่ใดก็คือคู่หนึ่งครับ
ครับก็คือว่าอันนี้เป็นล่าสุดนะพ่อเนาะที่มีที่มาล่าสุดนะครับ
แม่นครับ บ่คู่ใดก็คู่หนึ่งครับ
ค่ะ
ถือกันกันสิเว้าหลายก็บ่ได้ครับเว้าน้อยๆเข้มๆเอาครับ
เลขใบน้อยคือเลขลับเด้อ
ก็คือ
ค่ะนี่เป็นแนวทางของพ่อจ่อยเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขมีแนวเสียงค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ
บ่อยากให้ที่ของกระจ้อยทุกข์ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ให้รวยรวย